บ่
บ่บ่คนกระทาง ครับก็
เคยเห็นซื่อ
ต้องต้องขอออกตัวก่อนนะครับ เพราะว่าแต่ขนาดเปเราย่องไว้คักตืบอยู่หั่น ก็เป็น ก็คือไทเฮาเหรอเนาะเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเป็นเกษตรกรตัวน้อยๆธรรมดาคือกันนี่ล่ะ ก็พอดีอยู่นี่ก็สิคุ้นเคยแหน่ก็คือทางประธานศูนย์ ศูนย์ดินปุ๋ยชุมชนบ่ครับ การศัตรูพืชนะครับ ซึ่งก็เป็นหม่องบุกเบิกของอำเภอของไทเฮาอยู่หันเลยนะครับ ก็เลยพอดีมีทาง เวียงเนาะเราก็มา เรียนเรื่องหมู่นี้นะครับเฮ็ดเรื่องเกษตรอินทรีย์ก็เลยมีโอกาสทางผม ครับอย่าขอแนะนำตัวจักหน่อยนะครับกับผู้แรกนะครับ ผู้แรกผู้แรกมา บอกชื่อเจ้าของเอาผมก็จำบ่ได้
สวัสดีค่ะ สุพินน้องเสนาค่ะ เป็นพยาบาลแล้วก็มาเป็นกรรมการ เป็นประธานศูนย์สพกค่ะ
เป็นประธานสพกระดับอำเภอ เป็นประธานแปลงใหญ่ เขา
เลยเต็มใจค่ะเต็มใจเฮ็ด
ตอนนี้รอรุ่นในระดับเขตนี่นะครับเพราะว่าเพิ่งประกวดในระดับเขตไป
ค่ะ ก็เดี๋ยวจั่งเราคุยกันเพิ่มเติมเนาะค่ะเนาะว่า อั่น เฮ็ดหยังแหน่มีหยังแหน่เนาะค่ะเนาะค่ะประมาณส่ำนี้ค่ะ
เขาจำหยัดที่อันกับเปเลย จำหยัดให้เป็นประธานกลุ่มเห็ดประธาน
แปลงใหญ่พักตำบลเลากลาง
แปลงใหญ่ผักตำบลโลกลาง
นะครับก็ อ่าผมเป็นเกษตรกรใหม่ เพิ่งเป็นเกษตรกรมาประมาณสิบ สิบปีนี่แหละแต่ว่าเขามาคลุกคลีกันนี่ถือว่าเป็นเป็นทีมอาจารย์ผม นะครับ เพราะว่าผมเขามาอ่ามามาเข้าโครงการโคกหนองนา นะครับพอเฮ็ดโคกหนองนาปุ๊บ จะจะได้ได้เจอเพื่อน เรื่องของการวิเคราะห์ดินก็ก็โอเคได้ได้ไปอบรมมาอยู่นะครับ แล้วก็ตอนนี้ อยู่สวนก็จะเป็นทั้งโคกหนองนาเป็นทั้งสพกสพกอ่าปศุสัตว์นะ นะครับ ถ้ามีหยัง ครับได้มีโอกาสไปทางคุณก็แวะไปเล่นน้ำกันนะครับ ไปเบิ่ง แต่ว่าก็ จะธรรมดาธรรมดานี่แหละบ่บ่บ่ได้มีหยังแปลกดอกนะครับ ครับผมขอบคุณครับ
นะครับธาตุตัวพี่ นะครับ มันสิอยู่ในดินได้โดน แล้วก็มันสิไปประสานกับดินเฮ็ดให้ดินเกิดความแข็งนะครับ ตัวนั้น อาจสิเฮ็ดให้ดินเฮาเสีย คุ้มดินแหน่ปลูกพืชบำรุงดินแหน่ปลูกปอเทือกพวกนี้เพื่อที่ดูดเอาส้มนั้นขึ้นมาใส่นะครับ
ไปยังสิง
มันบ่มีภาพบรรยายเนาะเอาเอาง่ายๆเลยเนาะสมมติว่าดินแปลงหนึงเฮาเนี่ย
ไอ้เนี่ยว่าหันแล้วก็ประกวดสพกบ่แม่นบ่
ในแปลงเดียว บ่ไปเอาบ่ให้ไปขุดเอาน้ำกองฝุ่น
ได้พอกันตลอด
บ่ให้ไปขุดเอาเทิงผู้แท้ ให้ไปขุดเอา บ่ว่าได้กระสอบหนึงซ้ำซ้ำสูตรมันเด้มันต้องเป็นสองสอบมันจะได้ซ้ำสูตรก็คือมันจังเป็นร้อยโล พวกผมก็เลยมาเฮ็ด ก็คือเฮ็ดโดยการเฮ็ดผสมปุ๋ยใส่เอง
ติดกันเป็นก้อน มันได้ลืม
ไม่ต้องไปเคลียร์
แม่ชุดนั้นชุดนั้นที่ตรวจง่ายจะมีแค่อย่างตัวเดียวที่ว่าได้เติมผมเปลี่ยนสี
เนี่ยอันนี้มันแบบใหม่
ก็คือมัน
บางเทื่อเนี่ยมันเกิดความคลาดเคลื่อน เขาก็ต้องหาหาค่าเฉลี่ยของมัน ดินนะครับ พอพอมันเปลี่ยนสีแล้วปุ๊บเนี่ยเขาจะมาเทียบ เทียบสีแถบสีว่าว่ามันเป็นช่วงใดนะครับพอเทียบ แต่โดยโดยโดยชุดดินของบ้านเฮาเนี่ยมันจะเป็นกรด
อันนี้มันก็จะเป็นสี
มันสิง่าย
โอ้ยสมอง
ตัวนี้ต้องอ่านสีตามนี้
เทียบ
ตัวนี้ต้องอ่านสีตาม
เป็นสีอะไร
อ่าแม่มาเบิ่งน้ำกันมาเบิ่งน้ำกัน
ย่างก็ได้ย่างก็ได้
ย่างขึ้นมาเบิ่ง
เอ่อวิทยากรย่างให้พี่น้องเขาเบิ่งก็ได้
เขาก็จ้างมาหาถ้ามันเป็นปัญหาเขาก็จ้างหาวิธีแก้ไขปัญหานะครับ ส่วนที่สามก็คือเรื่องของการตรวจหาค่า ค่าธาตุอาหาร เอ็น พี เค นะครับก็คือไนโตรเจน อ่า ไนโตรเจนค่าอันโพแทสเซียมแคฟฟอสฟอรัสเผาเผาเฟืองแน่ครับ หารถได้รถเด้อ มันเป็นการขาขาขาจุลินทรีย์นะครับทั้งทั้งที่อย่างที่ผมว่าแหละทั้งที่ในในพื้นที่เฮาเนี่ยมันมี
ขวดหนึ่งสิบห้าบาท อยู่ร้านเล็กสมบูรณ์ อยู่ ข้างไกลกาฬสินธุ์อยู่ก่อนที่ฮอดไฟแดง เนี่ยบ่ไปนี่ให้มันยาก อันนี้เขาจะเอิ้นว่าข้อขวดถ้าบ่มีตัวนี้เปิดฝาออกตัดก็สิเหลือ ก็สิได้ข้อขวดคือกัน นะครับก็สิเป็นข้อขวดตัวนี้คือกันก็คือตัดเอาทางแหวกไว้ ฮะ ตัวนี้สิเป็นฝาปิด เวลาที่เฮาเฮ็ดแล้วยัดแล้วเฮาใส่ข้อขวดแล้วเฮาก็ปิด ถ้าหากบ่มีฝาปิดตัวนี้
เจ๊คอยยกไปบอก
บ่บ่อ่านซื่อๆ ก็คือเตา
เอาถุงมือถุงมือ
เฮาสิใส่เวลาหนึ่งนับจากน้ำเดือด ก็คือนับจากที่มันมี
มันสิพอง
ถุง
จะมีถุงเบอร์
หรือถ้าหากว่าใส่ถุงมันสิมีควัน
สามสิบสี่คูณสี่สิบ ถุงด
ให้เฮาพอน้ำเดือด
ำแกงเราใส่น้ำมัน
ได้ละได้ยี่สิบ
ขายยี่สิบบาทครับออกรอบเดียว
สามช่อยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทได้
อันนั้นเด้หัวหน้ามันนี่ อันเขาเฮ็ดแบบอุ้มรุมหอยไว้ดึงเอาดึงเอาเลยเด้อันบางไงเนี่ยเนาะจะได้กินหลาย
อันนี้ก็มีได้ได้
เฮ็ดโอ่งเป็นตาดีแท้
นอนนอนลงจังสั่นก็ได้
เออโอ่งบ่อึดบ่อยากเด้
เออทอทอทอไอ้ดังเฮานั่นก้มบ่เฮานั่น
เอาผาคุ้มเลย
มันสิมีอยู่แนว
ตั้งไว้ใส่ก็ได้
ต้องออกความจะออกดอก
มาใส่
ผมอยากได้ยินเสียงท่านไหม
โอ้เหรอ
เอาอธิบายได้ว่าห้ำนี่ว่านเกลือเป็นอาหารเสริม
นั่นเหรอเพิ่นเราเว้าเหรอ
นี่เดี๋ยวบ่บ่ดีนะครับเหนียว
ใส่หลายมันบ่ดีหรอกครับ
มันสิเหนียวเลย
มันหมูไว้
กิโลบ่
อันถุงนี่ครึ่งกิโลบ่อย่าว่าเบิด
ถุงกิโลนึงใส่ใส่ครึ่งโล
บ่ถึงเกิน มันสิเป็น อากาศเหนียว
ห้ามใส่หลาย
นี่
เข้ากัน
เลี้ยงกินเลี้ยงไปเอา
เขากันง่าย
ดำอยู่นี่
ง่ายอยู่ดอก
ของมันมันเป็น
ตั้งนั้นส่งมาแหม
เอาทางนั้นบ่มีผู้ส่ง
เอาเอาเอา
ตั้งไปผู้ส่ง
บ่ท่านได้คัดเลือกอยู่
บ่ได้เป็นดอก
ถ้าไปอบรมเฮ็ดหม่องใดมีแต่ว่าขอถามกันก็คือก่อนเมื่อวานสิแม่เฮ็ดเอาได้แม่ อันก่อนจักบานนี่
สบายเด้
เจ้าละหาพวก
บ่มีเห็ดนี่
ผู้นี้เขาเจ้าปลูกไว้ค่ะโอ้ยเห็นดูแล้วเนาะหาเพิ่นเฮ็ดหยังเพิ่นบอกว่าเฮาหยัด
ยัดเลยค่ะยัดเลย เอาของ
เอากำปั้นกำกำปั้นแล้วก็ยัดลงไปก้นมาถึง
เอาของมุกก่อน
ยัดให้แน่นๆนะคะ
เลี้ยงเราได้เก็บ
นับไปแน่
มิแต่ซื้อกินน้ำเหล้าตอนนั้น
แม่นบ่
เขาปลูกเห็ดเลี้ยงมาแง่ข้างนอก
อ๋อ
เขาเว้าไป
ข้างนี้ก็ได้ขายคือกัน
แง่เมียวะเนี่ย
ย่างหน่อยให้ไม่ได้กิโลนึง
เอาแนวห่อนั่นล่ะ ข่อยห่อไว้ย่างดีพุ่นเด้อ
เขาเฮ็ดมันเนี่ยเด้เฮ็ด
นุ่มนิ่มแล้ว
ว่าให้ลมมันออก
แม่เบ้าเขาเบ้าเขามุ่ง นั่นต้องยัดก่อนหน่อยเขามุ่งบ่เป็นหยัง
ไปได้อีกหลายนี่บ่นี่
นี่นะเฮาไปยัดเขามุ่งก่อน
ใส่กระดาษเลยดิ มีฝาปิดแล้ว
เฮ็ดไว้เนาะเฮ็ดไว้ให้มันสำเร็จเลย
ได้ยินดอกแต่ว่าท่านแข็งแกร่งอยู่
เอาไปทางรุ่นนี้แหละพอดี
แต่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 อยากให้เราเอาแบบเอาความรู้ของเรานี่ต้องน้ำใสๆเด้อ
ยังต่ำหนึ่ง
ไอ้น้ำมันไหลน้ำมันไหลเลย
เอาขึ้นไว้
ตั้ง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 เดี๋ยวมันจะได้แก้
เปิ้นใจเย็นเปิ้นใจเย็น
ลองเบิ้งลองเบิ้งวิธีตั้งเลยตั้งเรียงแถวเลยออกออกออกขอบเลย ถังนี้ใหญ่กว่าถังหมู่บ้านอีกเด้เพราะว่าถังบ่ได้เอามาน่ะถังหน่อยกว่า เออเนาะ ไม่ได้ปะ
โอ้ยบ่ต้องไฟรถปั๊บเลยเอาออก
โอ้
เอาได้แล้วว่าเป็น
ไอ้มันมาถือทางมันปะ
ได้อยู่ดอก
มันต้องเอา
ว่าไป
เอาแต่เอาเสียกมัดใส่หนีก็ได้
นั่นเดเสียข่อยมานํใส่ล่ะ เพราะว่าหมู่บ้านข่อยก็มา
เนี่ยก็เอาเสื้อกัน
เห็นว่านี่อบรมอยู่นี่
เรียนบ่เป็นหยัง
แผนกใส่ไฟมาเด้อ